สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมาสอนควงมีดบาลิซองในท่า Infinity Around the World นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับ Infinity Around the World ครับ เราก็จะจับเป็น Safe Handle นะครับ เสร็จแล้วเราจะหมุนเหมือน fanning ออกไปข้างหน้าครับ หมุนนะครับ ก็คือจังหวะเปิดเนี่ย เราจะเปิดด้ามออกแล้วก็หมุนด้ามนั่นเองนะครับ เปิดแล้วก็หมุนนะครับ บิดด้ามนะครับ โอเค เปิดหมุนให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ เปิดหมุนนะครับ ให้ใบกับด้ามใบลงแบบนี้ เสร็จแล้วจังหวะเนี้ยครับ เราจะขยับมือลงมาครับ จับแค่นิ้วกลางกับนิ้วโป้งครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหวี่ยงมือเข้ามาปุ๊บ เหวี่ยงในลักษณะแบบนี้นะครับ ใครที่ยังงงๆนะครับ แนะนำให้ไปฝึกท่า Around the World ก่อนนะครับ ที่ผมเคยสอนไว้นะครับ โอเค อีกรอบ เปิดปุ๊บ จับตัวนิ้วกลางนิ้วโป้งเหวี่ยงลงมา เสร็จแล้วเอานิ้วนางหนีบครับ เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนาง เสร็จแล้วก็นิ้วนางหนีบ เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนาง นิ้วนางหนีบ เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนางนะครับ นิ้วนางหนีบ ปล่อยนิ้วชี้เหวี่ยงขึ้นนะครับ นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนาง นิ้วนางหนีบ ปล่อยนิ้วชี้เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนางนะครับ ทีนี้พอเราทำติดต่อกันนะครับ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะเป็น Infinity นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนอีกรอบนึง แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ไปฝึกท่า Around the World ก่อนนะครับ โอเค บิดออกไป จับด้วยนิ้วกลางนิ้วโป้ง เหวี่ยงเข้าหาตัว นิ้วนางหนีบ ปล่อยนิ้วโป้งนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วหลังจากนี้เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนาง นิ้วนางหนีบ ปล่อยนิ้วชี้ เหวี่ยงขึ้น นิ้วชี้หนีบ ปล่อยนิ้วนาง นิ้วนางหนีบ ปล่อยนิ้วชี้ เหวี่ยงขึ้นนะครับ พอเราทำได้ต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเล่นต่อเนื่องให้ดูเป็นคอมโบแล้วกันครับครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Infinity Around the World นะครับ ก็ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราจะต้องควบคุมน้ำหนักมีดของตัวเราเองให้ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ